สวัสดีตอนเช้าค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ เช้านี้พามาดูเจ้าอ้วนอาบน้ำค่ะ คันใหญ่เลยวันนี้ นี่ โอ้โห ดูกระพือน้ำนะคะ เล่นน้ำ วันนี้จองสระคนเดียวเลย ดู เวลาเขาจะเสร็จเขาก็กลับเองเขานะคะ เวลาพอใจแล้วก็กลับเอง
ตามรถ
สตาร์ทให้หน่อย
โอ้ย
ไม่ต้องบอกค่ะ แบบเล่นจนเบื่อแล้วก็กลับเอง หาอะไร กลับบ้าน กลับบ้าน ไป
โอ้ย
ใส่ชุดสวยก่อน ใส่โบสวยก่อน โบก็หายอันนึงนะคะ โบสีชมพูหาย วันนี้ใส่โอ้ ธุรกิจเรื่องใหญ่ โบสีชมพูหาย เอาวางไว้กลางคืนหมาคาบ ไม่รู้คาบไปทางไหน ยังไม่ได้ไปตามหา ไปฉีกขาดหมดแล้วมั้ง สวยหรือยัง โอ้โห สวยมาก เป๊ะเวอร์ ว้าว ว้าว สวยมากเลย กลับบ้านได้ค่ะ บ๊ายบาย